อันนี้อีกแล้วครับผม กลางอีกแล้วท่านผู้ชม มีวุบๆไวๆ น่าจะโดนครับผม โอ้โห กระมังนะมั้ง โอ้กระมังใหญ่ เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูนะครับ มันคืออะไร โดนไง เรื่องอะไรวะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับไม่สู้ด้วยนี่ โอ้กระมัง มันทำไมไม่ไปอะ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชม FC นะครับ รวมถึงนานานักตกปลากันด้วยนะครับผม ช่วงเย็นๆครับวันนี้ ได้มีโอกาสออกมาตกปลาหน้าดินนะครับ วันนี้ตะปองมาอยู่ที่ เลยหลังลังควายมานะครับเป็นหมายบึงล้ม ตรงนี้จะมีห้างอยู่นะครับผม ก็ตอนนี้ ลมฝนมาจากนู่นอีกแล้วครับทางใต้ บ้านป้าแดงอีกแล้วท่านผู้ชม วันนี้ตะปองก็เอาสูตรเหยื่อง่ายๆนะครับก็ เป็น ของค่ายลำระเบิดก็มาควิดนะครับแล้วก็มาใส่ไถเขียวไปด้วยนะครับนี่ขนมปังไถเขียว ก็วันนี้ตะปองเอาน้ำมักนี่ครับผม ขนุนกล้วยนะครับ ที่ทำไว้นะครับผมมาใช้ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลย ก็ เดี๋ยวผสมน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะทันฝนหรือไม่นะท่านผู้ชมนู่น มืดตึ๊บมาแล้วครับผม เมื่อวานมาดูลาดเรานี่ก็ โดนถล่มไปแล้วครับ เมื่อวานนี่ฟ้าแรงนะครับ ไปตกหน้าท่อเมื่อวานนะที่มัน ไม่ได้ครับผมท่านผู้ชม หน้าท่อนี่เขาทำถนนไหมครับมันแคบไปเลยเราไม่มีที่ยืนละเราต้องนั่งอย่างเดียวครับตรงนู้นนะ ชิดน้ำเลยนะครับผม ตอนนี้ตะปองก็เอาน้ำมักขนุนกล้วย ใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วก็จะผสม น้ำอีกนิดหน่อยครับผม ก็คือตะปองก็ส่วนมากสไตล์ ปั้นเหนียวๆเลยนะครับผม วันนี้ก็เตรียมมา3ชุดเหมือนเดิมครับ เป็นตะขอเบอร์ 7ของ ค่ายยาโมโต้นะครับยูเซมานะครับอิเซมาเบอร์7ครับ โอเคครับผมจะไง ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ กดติดตาม กดไลค์ให้ตะปองกันด้วยครับ ก็ช่วงนี้นานๆจะได้มีโอกาสออกหมายมาสักทีนึง ทุกวันก็เข้าหมาย บักเบสครับ ก็มีเวลาไปตอนค่ำๆหน่อย ครับวันนี้มีเด็กมาอยู่ร้านให้ก็ได้มีโอกาสออกหมายกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไงมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะ มีปลาอะไรมาเข้ากินเหยื่อของเรามั่งนะครับ จะมีผลงานดีหรือไม่ครับกับ น้ำมัก ขนุนกล้วยนะครับ แล้วก็ ตกทัดออกมานักสักน้อยนี่ ตอนนี้พวกก้อนอะไรก็ปลิวตามแรงลมนะครับผม ล่องไปโน่นละ น่าจะลงไปทางนู่นเลยนะครับ โอ้โห และตอนนี้ ลมฝนมาแรงเลยนะครับ ไม่รู้จะตกได้ปลาหรือไม่นะครับท่านผู้ชม ยังไม่ทันจะประกอบเบ็ดเลย ลมฝนมาละ โอ้ เซ็งเหลือเกินนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม โอ้โหจะตีได้ไหมนี่ ลืมดูข้างบนครับนี่ กิ่งไม้เต็มเลย เดี๋ยวตีลบๆเอาละกันนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชม อาจจะลงกันเลยครับ ข้างหลังก่อน ก็เกี่ยวตะขอด้วยเม็ดโฟมนะครับผม โอ้โหลมแรงจริง เดี๋ยวไงทยอยลงไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม จะมีปลากินหรือไม่เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ดูปลายคันนวบอย่างเดียว โดยอันแรกมันมีอาการนะครับโน่นนะ ปลายนวบเบาๆนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเอาว่ะ เอาแล้วครับผม หลังแรกที่ลงไปนะครับนี่ ตกเบาๆครับ เหมือนจะยังไม่อยู่นะครับผม หรือไง อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นครับผม ท่านผู้ชม ไหลขึ้นเนี่ย โอ้ไม่อยู่ครับผม มีแต่สวะ <laughs> โอ้โห มีมาต่อยุดตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับเนี่ย โอ้โหข้างล่างนี่ ดูครับท่านผู้ชมลากผักตบ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบ 3 ชุดแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอ ดูครับว่าจะมีตัวเข้าอีกหรือไม่นะครับ ก็เพิ่งมีเข้ามากินตัวเดียวเอง ก็ยังไม่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผม อันนี้นะครับผมอันกลางนี่ มีอาการนะครับท่านผู้ชมนี่ไง น่าจะโดนนะครับท่านผู้ชม ครับ แต้มแรกครับผมท่านผู้ชม ปลาตะเพียนนะครับนี่ โอเคเก็บก่อนครับ เอ๊ะอันนี้อีกแล้วครับผม กลางอีกแล้วท่านผู้ชม มีวุบๆไวๆ น่าจะโดนครับผม ปลาอะไรวะตื้อๆหมุนหรือไง โอ้โหกำมังนะมั้ง โอ้กำมังใหญ่ อย่าเข้าพัก อย่าเข้าพัก เอ้ยลากมาเลยท่านผู้ชมโอ้โห ใหญ่จริง <laughs> ครึ่งโลซะมั้ง <laughs> โอ้ ใหญ่ท่านผู้ชมใหญ่ โอ้แต่กินเบานะครับ โอ้ตีลงไปตะกี้นะครับนี่ เกือบครึ่งโล3 ขีดครึ่งน่าจะได้นะ <laughs> ตัวใหญ่ๆเงี้ยตะปองก็ได้บ่อยนะครับหมายนี้นี่ หมายที่บึงนี่นะครับไม่ใช่หมายตรงนี้หมายตรงนี้เพิ่งจะมาลงตกนะครับนี่ หลังห้างนี่ โอเค จะลุ้นกันไปครับผม มีตัวกินเพิ่มหรือไม่นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ก็5:35นะครับผมก็ตะปองก็ จะไล่เปลี่ยนเหยื่อนะครับก็ เปลี่ยนอันนี้ก็อันโน้นนะครับอันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนลงไปนะครับผม อันกลางนะครับท่านผู้ชมมันมียุบยับยุบยับเบาๆนะครับพักนึงละ ตอนนี้ก็5:40ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูนะครับ มันคืออะไร โดนไง เรื่องอะไรวะ ไม่รู้ว่าโดนอะไรนะครับไม่สู้ด้วยนี่ โอ้มีปลาวะ ท่านผู้ชม โอ้กระมัง มันทำไมไม่ไปอะ ฮะ พักนึงแล้วนี่ ท่านผู้ชม มันกินมันนอนไง เอ้ยแปลกใจครับผม แค่ยุบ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 นะครับนี่ ท่านผู้ชม ตัวเบอร์เอฟเลย อ๋อมา หนึ่งแต้มครับผม โอ้ไว้ใจไม่ได้เลย กินเบามากครับผมถ้ามีลมแบบแรงๆนะไม่รู้เรื่องเลยนะนี่ เรียบร้อยมาอีกหนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวดูขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่ออีกสักรอบนะครับ อันกลางครับผมกำลังจะเปลี่ยนเหยื่ออันนี้นะครับ อันกลางมีมากระตุกครับ หย่อนสายไปแล้วครับท่านผู้ชม รู้อยู่ไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ 6:05 ครับท่านผู้ชมมืดตึ๊บเลยนะครับ ฝนก็มาจากทางโน้นอีกแล้วครับโน่นนะ เปลี่ยนทิศ ที่แรกมาจากทางนี้นะครับ มันจะวกมาหาเราให้ได้ละ อุ้ยอันริมโน่นวะ โอ้มีกระชากนวบๆเลยนะครับท่านผู้ชม น่าจะหลุดนะครับ มีดึงคันเด้งเด้งเด้งเลยครับท่านผู้ชมแต่ปองมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามัน มืดนะครับผมตะกี้นี่ จะเห็นคันไวไวแล้วกันน่ะ เดี๋ยวเก็บเลยแล้วกันนะครับผม 6:20 มืดตึ๊บ เอ๊ะ ติดอะไรวะ เฮ้ยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าโดนปลาหรือไง เฮ้ย แปลกๆว่ะ ท่านผู้ชม หมาตื้อๆนะครับ อะไรวะเนะ สวะไง โอ้สวะ ว่าปลากินกระชากแล้วมัน น่าจะเข้าพวกกอนี่รุดเลยนะครับนี่ โอ้ ลายจริง ใครจะไปเห็นตอนนี้ <laughs> เอา <laughs> เหมือนเดิมกับตะกี้เลย สวะ ท่านผู้ชมเต็มๆ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการตกปลาหน้าดิน ด้วยเหยื่อสำเร็จผสมน้ำหมักขนุนกล้วยเรานะครับผม ก็ได้ปลามา 3 ตัว 3 แต้มนะครับกระมัง ไซส์สวยๆเลยครับผม 2 แต้มแล้วก็ปลาตะเพียน 1 แต้มนะครับผม สำหรับหมายบึงหลมจุดหลังห้างนะครับ ก็อุปสรรคก็เยอะนะครับ ทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงแล้ว ก็ฝากเป็นกำลังใจกันนะครับ กดติดตามกดไลค์ให้ตะปองกันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ เวลาน้อยเหลือเกินครับผม เอาไว้มีเวลามากๆก็มา ทำคลิปให้ได้รับชมกันอีกนะครับผม ไปครับวันนี้ขอตัวลากันก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับเวลาน้อย100%ครับผม